งานด้านสื่อในไม่สามารถขยับขยายตัวเองออกจากประเด็นที่เกี่ยวกับประเทศของตัวเองได้เขาบอกว่าบทบาทของสื่อที่สําคัญเนี่ยก็คือว่าในการเรื่องของการส่งเสริม ทก็คือว่าต่อไปมันจะมีเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเรื่องของการรวมตัวกันเนี่ยเพราะฉะนั้นคือบทบาทสําคัญของสื่อนี่ก็คือว่าก็จะต้องแบบคล้ายๆว่าโปรโมทประเด็นเหล่านี้ให้คนเนี่ยเข้าใจหรือว่าเข้าถึงข้อมูลได้มากยิ่งขึ้น อย่างเช่นประเด็นที่ผู้คนที่ทํางานด้านสื่ออาจให้ความสนใจนะคะก็คือว่าเด่นไปที่ประเด็นที่พูดถึงเมื่อก่อนก็คือว่าในเรื่องของประเด็นที่มันข้ามพรมแดนเรื่องของการลงทุนข้ามชาติต่างๆเช่นมีการลงทุนในลาวแล้วก็ผลกระทบเนี่ยมันก็มาถึงภาคประชาชนหรือว่าเป็นคนที่ ในเป็นคนชาวบ้านที่รับผลกระทบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเวลารายงานข่าวเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องพูดถึงในเรื่องของเศรษฐกิจหรือว่าผลประโยชน์ทางด้านธุรกิจอย่างเดียวแต่ว่าอยากจะให้นําเสนออีก,อ,กอีกมุมหนึ่งด้วยเช so uh, so ่นว่าโอเคถ้ารายงานว่า,าหมู่บ้านนี้รับผลกระทบเนี่ย มันกระทบอาเซียนโดยรวมยังไงบ้างก็คือว่าสามารถดึงภาพให้ไม่เฉพาะกระจุกอยู่แต่จุดๆหนึ่งแต่ว่าสามารถขับเคลื่อนปเป็นให้มันเข้าสู่ประเด็นภูมิภาคได้ เช่นเขาก็ยกตัวอย่างนะคะเช่นอย่างบอกอที่คุณกวีบอกว่าในฟิลิปปินส์เนี่ยมีคอลัมนิสเยอะที่สุดแต่เขาก็ให้ข้อสังเกตว่าโอเคถึงว่ามีเยอะที่สุดแต่คอลัมนิสที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบอาเซียนที่มีการรวมตัวกันแล้วเนี่ยยังไม่ค่อยอชัดเจนหรือว่ามีเยอะเท่าไหร่ อย่างเช่นว่าถ้ามีการรวมตัวกันเป็นเศรษฐประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน